หักกันเลยครับ โอ้ย งามงามงามพี่น้องงามงาม สวัสดีครับ มาพบกันกับหนุ่มน้อยปฏิทินบ้านนาคือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยละครับผม วันนี้หนุ่มน้อยสิพามาเข้าป่าหาหน่อไม้อีกแล้วครับ มาหาหน่อไม้หนาแล้งนะครับ มือว่านมือก่อนฝนเพิ่งตกไปนะครับหนุ่มน้อยเลยว่า จะมาเลาะมึงหน่อไม้พี่น้อง เพื่อบางที่เพิ่นถือฝนเนาะครับขึ้นไม้ครับผม ไปครับไปถารุถาชมน้ำหนุ่มน้อยนะครับ ว่าเฮาสิได้หน่อไม้บ่จะหมานบ่นะครับ ไปกันเลยครับ อีกหนอหนึ่งครับผมสับแล้ว เตาหนึ่งพี่น้อง ได้มาแล้วครับ ผม ครับ หนอหนึ่งพี่น้องหมานแล้วพอแล้วพี่น้องหนอหนึ่งครับผม เดี๋ยวเราเตรียมซับกันเลยครับ ครับ เตรียมซับกันเลยพี่น้อง เอาเอา ยังเลยพี่น้อง อู้ พี่น้อง เมืองอุ้ยเจอตัวด้วงนะพี่น้อง ด้วงครับอู้ตัวใหญ่ๆพี่น้องเป็นยุกกอนไม้ครับผมเกือบซับเพิ่นนะครับอู้ ด้วงตัวใหญ่ๆเลยพี่น้อง ครับผม โอ้ยเกือบซับเพิ่นนะครับ โอ้ซับหน่อไม้ต่อพี่น้อง ซับยากแน่เด้อครับผม ครับ สับได้แล้วครับผม โอ้ เอายากแน่นะครับผม มันครับปูเตางามๆครับผม ก่อไฟใหม่เพิ่นก็ยังออกอยู่นะครับพี่น้องมึง แต่เตางามครับ ครับ ครับผมนี่เห็นปะครับพี่น้องปลายมือหนุ่มหน่อยครับผม โอ้ ได้มาแล้วครับพี่น้อง ครับได้แต่ยอดเพิ่นมานะครับโอ้ยได้แต่ปลายเพิ่นมาพี่น้อง หักยากหลาย ครับ อีกแหนงหนึ่งพี่น้อง ครับผม อีกเต้างามครับผม ครับอีกหนอหนึ่งครับผม ครับผม ได้มาแล้วครับ อุ้ยงามๆเลยพี่น้อง ครับ ย่างต่อครับพี่น้อง เพิ่งครับ ก่อนนี้มีบ่นะครับ เบิ่งแล้วน่าจะบ่มีนะครับผม หายครับ พอแล้วครับผม หน่อยพอแล้ว ครับสับกันเลยครับผม อืมได้มาแล้วพี่น้อง โอ้ยเต่างามๆเลยครับผม อีกเต่าหนึ่งพี่น้องหนุ่มน้อยสับเราตัวนี้ครับผม ครับ ครับผมอีกหน่อหนึ่งพี่น้อง ครับ ครับบรรยากาศนะครับ ยัง คล้ายๆฝนจะตกอยู่ครับพี่น้อง ครับ กลุ่มเมฆมีอยู่นะครับ ฝนตกมากอะเย็นดีพี่น้อง ต้นไม้ต้นหญ้านะครับ กะเขียวชอุ่มขึ้นมาพี่น้อง ปาดเนาะนี่พี่น้องโอ้ย หนองงามเลยครับผม หนองงามเลยครับ อุ้ยได้มาแล้วพี่น้อง อุ้ยงามเลยพี่น้องงามเลย ครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยแต่สอนครับพี่น้อง ครับผม ออนไลน์พี่น้องโอ้ย โอ้ยมันครับมัน โอ้ยแต่สะอ่อนครับพี่น้อง สับกันเลยครับ ได้แล้วพี่น้องโอ้ยขาวขาวงามงามพี่น้องโอ้ย สุดยอดครับแบบงามเลยพี่น้อง จิกแหนงพี่น้อง ครับผม ตะโทษพี่น้องเมืองเมืองเมืองนอนนี่พี่น้องอุ้ยสอนครับผม อุ้ย งามงามนอนนี่พี่น้องงามงาม สับยากแน่นะครับผม ครับโอ้ยสับได้แล้วพี่น้อง โอ้ยนี่เลยเต่างามๆพี่น้องโอ้ย ตะสะอ่อนคักแน่ครับผม ไปครับ หากันต่อพี่น้อง ครับ แหนงมันครับพี่น้อง ครับผม อีกตอนหนึ่งพี่น้องครับ โอ้ยอีกแหนงงามๆพี่น้อง โอ้ยครับ งามๆครับผม หักกันเลยครับ โอ้ย งาม อีกแหนงครับ อือหือ ครับผม ครับ โอ้ยเป็นถือฝนไหมนะครับขึ้นขึ้นครับพี่น้อง ครับผม ถือฝนไหมขึ้นครับพี่น้อง โอ้ยแต่สะออนไลน์ครับผม ครับพี่น้อง อืมครับผม ครับ ครับผม ครับตัวนี้โอ้ย ถือฝนไหมนะครับ ขึ้นขึ้นพี่น้อง โอ้ย ครับผมโอ้ยงามๆพี่น้อง งามครับงามๆพี่น้องงามๆ นี่เลยครับ งามๆครับผม ปาดโถ สะอ่อนครับ งามๆครับผม โอ้ย ครับผม ครับโอ้ย งามๆเลยพี่น้องงามๆเลย ครับผม ตาหนึ่งพี่น้องครับผม นี่อีกพี่น้องนี่อีก ครับสองเต้างามๆพี่น้อง พัดนอนนี่พี่น้องนอนนี่พี่น้อง อุ้ย หน่อยมาแล้วพี่น้องมาแล้ว อุ้ยนอนนั่งดินนะครับอุ้ย ครับพี่น้องมึงครับอุ้ย แต่ขึ้นใหม่ๆเลยพี่น้องอุ้ยอย่างงามเลยพี่น้องอย่างงาม โอ้ยสับเลยพี่น้องสับเลย ครับโอ้ ครับ โอ้ อุ้ยได้มาแล้วพี่น้องได้มาแล้ว อุ้ยงามเลยพี่น้อง อุ้ยหน่อขาวๆครับผม ครับโอ้ยอีกแหนงงามๆพี่น้องอุ้ย ครับผมมึงพี่น้องโอ้ยเพิ่นถือฝนนะครับเพิ่นขึ้นใหม่เร็วครับพี่น้อง ครับผมอุ้ย ครับ คุณนะ อีกแหนงพี่น้องอีกแหนง ครับผม เบิ่งพี่น้อง โอ้ย งามๆพี่น้องอุ้ยแบบสุดยอด โฟกัสหน่อไม้เด้อครับบ่ต้องบ่ต้องโฟกัสที่มือหนุ่มน้อยครับพี่น้อง <laughs> นี่ครับ บ่ดำแสดงว่า บ่ได้มาหาหน่อไม้พี่น้อง ถ้ามือบ่ดำนะครับอุ้ย เบิ่งพี่น้อง โอ้โหนี่ครับผม โอ้ย แต่งามๆพี่น้องอุ้ยเพิ่นเพิ่นถือฝนใหม่นะครับเพิ่นแตกขึ้นพี่น้องอุ้ยตาสะอ่อนครับ นี่ครับผมโอ้ยเมืองพี่น้องเมือง โอ้ยแบบอื้อหือ โอ้ย แบบงามเลยพี่น้องอุ้ย สะอ่อนแห้งพี่น้องโอ้โห โอ้ยสุดยอดเลยครับผมเนี่ยอุ้ย เมืองพี่น้อง ของแท้พี่น้องของแท้บ้านนาครับผม ครับ โอ้ยนอนพี่น้อง ครับได้มาแล้วพี่น้อง โอ้ยนี่ครับผม อื้อหือฟังเสียงหักพี่น้อง โอ้ยสุดยอดโอ้ยขาวๆพี่น้อง โอ้ย งามคักครับพี่น้องอุ้ยคุณนะครับคุณนะพี่น้อง แหนงนี่พี่น้องบอโทอุ้ย ใหญ่ๆงามๆเลยครับผมอุ้ย สุดยอดเลยครับสุดยอดเลยครับนี่ก็คือ หน่อไม้ที่หนุ่มน้อยไปหามาได้มื้อนี้พี่น้องเบิดตาสะอ่อนครับพี่น้อง งามๆเลยพี่น้องเมือง มีทั้งหน่อไม้ไฟแล้วก็หน่อไม้หน้าแล้งนะครับ ถือกฝนใหม่พี่น้องเพิ่นแตกขึ้นพี่น้องอู้ยเป็นตาสะอ่อนครับพี่น้อง ตาสะอ่อนน้ำหนุ่มน้อยบ่ครับผม นี่เลยค่ะ ฮักแบบเพลินๆเลยนะครับพี่น้องอุ้ยสุดยอดครับมื้อนี้ หนุ่มน้อยหมานคักมื้อนี้พี่น้องหมานคัก ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หนุ่มน้อยบ้านนาน้ำในเด้อครับผม เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ